ลูกสาวของผม ทำลายล้างโลกใบนี้ ซอนอา ทำไมเธอถึงทำอย่างนี้
น่าสมเพชอะไรอย่างนี้ ลีโซจุน ตอนนี้แกกำลังคิดจะเล่นเป็นพ่องั้นเหรอ
ฉัน
หรือว่า แกมากำจัดฉันเพราะรู้สึกผิดต่อพวกฮันเตอร์
ซอนอา ยังไงเธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนไปสินะ
ยอมแพ้เถอะคุณโซจุน เธอไม่ใช่ลูกสาวของคุณอีกต่อไปแล้ว เธอเป็นสัตว์ประหลาด
ปราดดาบ ไม่ใช่ ซอนอา ไม่ใช่สัตว์ประหลาด เธอเป็นลูกสาวของผม
ฉันไม่อยากจะใช้กำลังแยกนายออกไปนะ หลีกไป แบบนี้หมายความว่ายังไง
ต้องขอโทษด้วยท่านนักปราชญ์ แต่ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อจัดการกับเธอ ผมมาเพื่อปกป้องลูกสาวของผม
เธอกำลังจะตาย
ต้องข้ามศพผมไปก่อน ฉันรู้ดีว่าฉันล้มเหลวในหน้าที่ของการเป็นพ่อ และก็ไม่มีประโยชน์ใดๆกับทั้งยอนอาและท่านนักปราชญ์ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้านี่จะเป็นจุดจบของฉัน ฉันไม่สามารถยืนดูลูกสาวของตัวเองถูกฆ่าตายได้หรอกเริ่มภารกิจสุดท้ายของโลก บอสตัวสุดท้าย โค่นล้มแม่มดลีซอนอา พ่อขอโทษ ซอนอา ถ้าฉันมีโอกาสได้แก้ไขความผิดพลาดนั้น เริ่มต้นภารกิจเฉพาะของฮันเตอร์ลีซอนจุน ภารกิจย้อนยุคเปลี่ยนแปลงอนาคต เริ่มต้นการย้อนกลับ การย้อนกลับเสร็จสิ้น
ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันยังจำได้ชัดเจนอยู่เลยว่า ฉันได้ตายไปแล้วที่ภูเขาโซ นี่มันปี 2025 งั้นเหรอ ย้อนกลับมางั้นเหรอ ไม่น่าเป็นไปได้ นี่ฉันย้อนกลับมาอดีตงั้นเหรอ แล้วคำเตือนภารกิจก่อนหน้านี้คืออะไรกัน โซจุน นายอยู่ข้างในหรือเปล่า ฉันเอง ยูอึนเฮ หรือว่าจะ ละรอเดี๋ยว ฉันมาแล้ว สวัสดีโซจุน ซอนอาทักทายพ่อสิลูก สวัสดีค่ะ ป้าป๋า
ภารกิจเฉพาะ เปลี่ยนแปลงอนาคต ป้องกันเคราะห์ร้ายทั้งห้าของดีซอนอา 0/5